ก็จะเติมเงิน
เติมเงิน ความอึ้งทึ่งเสียวก็คือ มีภาษาไทย
<laughs> มีเมนูภาษาไทยด้วยนะคะ อ่า
เราเติมร้อยหนึ่ง
โอเค อ่าเมื่อกี้เราติดลบไปสี่เนาะ
อย่า
โอเค โอ้โห เรียบร้อยเก่งจังเลยอะค่ะ
ใบเสร็จไหม
อ่าใบเสร็จด้วยก็ได้ค่ะ เอาไม่ได้ละ <laughs> เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเช็ค
เช็คเงิน เช็คเงิน มีอยู่ไหนไหนไหน
เก้าสิบหก
เอาเก้าสิบหกดอลลาร์ โอเค เช็คของแม่ได้ไหม เอาขอเช็ค เช็คตังค์ในนี้หน่อย ที่ปิ่นได้ ไต้หวัน นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ปิ่นโตเช็คอันนี้นะคะ เช็คได้ไหม
เหลือหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ดค่ะ
ไหนอุ้ยหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ดบาท ดีไหมคะ ถามก่อนว่าใช้บัตรนี้ดีไหม ใช้ได้ที่ไหนบ้าง ลองรีวิวหน่อยดิ
บัตรนี้นะ สามารถใช้ได้ที่เซเว่นแล้วก็ร้านสะดวกซื้อที่ร่วมรายการของ EasyCard ได้เลยทุกคน อย่างที่เราไปกันมาใช่ไหม มันเป็นอะไรนะ อะไรอะ
กระเช้า
กระเช้า อันนี้ก็ใช้ได้
กระเช้าไฟฟ้า อ่า
มันดีมากเลยแต่เนี้ยเราได้มาจากอะไรนะ เออ lucky draw
<laughs> แล้ว
ห้าพันห้าพันดอลลาร์ไต้หวัน โชคดีไง โชคดีเกิน
ดูสิสะดวกมากเลยเนาะลูกเนาะ
สะดวกมากเซเว่นก็ซื้อได้นะวัตสัน
โอเค
วัตสันอะถ้าซื้อวัตสันอะซื้อหนึ่งพันสองร้อยไต้หวันจะได้ส่วนลดอีกร้อยยี่สิบบาทเลยนะ
อ๋อ ได้แค่ครั้งเดียวเนาะใช่ไหม
อย่า
โอเค บ๊ายบาย อ่า บัตรนี้นะคะ EasyCard เนี่ย ใช้ได้ทั่วประเทศไต้หวันเลยนะคะ อ่า มาดูกัน
上车，上车。